เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนประวัติความเป็นมา พระฤาษีวัดพระแก้ว และพระโพธิธาตุพิมาน งามสถาปัตย์พระบรมมหาราชวัง ซึ่งรูปปั้นหล่อพระฤาษีและพระโพธิธาตุพิมานนี้ ตั้งอยู่ที่กำแพงแก้วด้านหลังพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต อยู่ระหว่างหอพระราชกรมานุสรณ์กับหอพระราชพงศานุสรณ์ หากจะเข้ามาในเขตของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วมรกตแห่งนี้ หากเข้าประตูทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นประตูทางเข้าที่เรียกว่าประตูพระฤาษี สิ่งที่สามารถสังเกตเห็นได้ทันทีก็คือ รูปปั้นหล่อของฤาษีที่นั่งชันเข่าอยู่บนแท่นหิน โดยเบื้องหน้ามีเครื่องบดยาตั้งอยู่ ด้านหลังของฤาษีนั้นมีแท่นประดิษฐานพระเจดีย์สีทอง ที่เรียกกันว่าพระโพธิธาตุพิมาน พระโพธิธาตุพิมานนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เป็นมณฑปยอดทรงมงกุฎ ประดับด้วยกระเบื้องถ้วย ทำเป็นรูปดอกไม้ ใบไม้ เพดานและเสาด้านในมณฑป ปั้นลวดลายอย่างฝรั่งปิดทอง ภายในประดิษฐานพระปรางโบราณ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากพุทธคยา ที่พระองค์ทรงอัญเชิญมาจากเมืองเหนือ เมื่อครั้งที่พระองค์ยังทรงผนวชเป็นพระภิกษุ ในรัชสมัยแผ่นดินของรัชกาลที่สาม และสุดท้ายนี้ รูปปั้นหล่อของพระฤาษีนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยโลหะสำริดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม จัดว่าเป็นฤาษีหมอ เป็นผู้มีความชำนาญในการปรุงยาด้วยสมุนไพรแบบแพทย์แผนโบราณ โดยมีเครื่องบดยาแทนเป็นสัญลักษณ์ พระฤาษีตนนี้มีนามว่าชีวกะโกมารภัจซึ่งตามตำนานในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าหมอชีวกะโกมารภัจผู้นี้เป็นผู้ถวายการรักษาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นแล้วผู้ใดได้บูชาพระฤาษีตนนี้แล้ว ก็จะปราศจากซึ่งโรคภัย เป็นไปตามตำนานในพระพุทธศาสนานั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ